ครับสวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับทุกท่านทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอกราบสวัสดีพี่น้อง วันนี้ฮานอยนะครับ ก็จะลงให้นะครับพี่น้อง ตามกันต่อเลยนะครับสำหรับพรุ่งนี้ ก็จะถึงวันที่สิบหกนะครับ ลุงก็ของเก่าก็ขออนุโมทนาสาธุสำหรับพี่น้อง ขอให้เป็นบุญทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง กราบสวัสดีครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังปัสสิเมพุทธังปัสสิเมธัมมังปัสสิเมสังฆัง พุทธบูชามหาเตตวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภคบโห สาธุกายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาลาโภปุสีสุโธปูเจมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาราชินีแม่ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวาปูเจมิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลและโลกนี้ในณที่นี้ข้าแต่องค์ปู่ ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาลูกขอพรจากท่านขอให้ลูกเหตุไร สีของ ลูกดีจงได้โชคได้ลาภจากลูกโดยเถิดสาธุในพรุ่งนี้มะรืนนี้ต่อไปจนกว่า <coughs> จะถึงวันที่สิบหกนี้จนกว่าหวยรัฐจะออกลุงก็ขอบอนกราบพี่น้องทุกท่านทุกคน เอฟ ซี โปรดติดตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้ด้วยครับสาธุขอให้พี่น้องร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ให้เข้าติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับพี่น้องลุงขอฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไปต่อ ก็เข้าทุกวันนะครับวันนี้ก็เข้านะครับแต่ก็จะเข้าเป็น วี ไอ พี เนาะพี่น้องสาธุ ครับ หวยลุงกะ จับกำลังวันนะครับก็พอดีว่า จับตัวเลขมือนี้ก็ได้นะครับเนาะเอ่อมือนี้ผ่านไปก็ ก็มันผ่านไปนะครับถือว่าดวงโชควิ่งลูดเข่านะครับ ลง ก็ที่ร่วมน้อยร่วมสามน้อยแล้วพี่น้องมันก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้มาตลอดประจำที่นี่ลุงจะบ่ร่วมนะครับลุงจะให้ น้องติดตามเล่นเป็นน้อยนะครับอ่า การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ไม่แนะนำแนะนำให้พี่น้องนะครับที่ลงให้นี่เพื่อเป็นแนวทาง เข้ามารับชมเพื่อใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่าลุงไม่ได้สนับสนุนนะครับให้เล่นการพนันทุกชนิด แล้วแต่พี่น้องจะ เล่นกันเองนะครับลุงไม่เกี่ยวนะครับพี่น้อง ลุงก็ลงให้นะครับพี่น้องอยากได้นะครับลุงขอมาก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอฝากวิงวอนด้วยนะครับ ก็ ด้วยกฎแห่งชีวิตของ มนุษย์นะครับพี่น้องปุถุชนทุกคนนะครับในโลกนี้ ไม่มีใครไม่อยากรวยหรอกครับพี่น้อง ก็อยากกันทุกคนนะครับเนาะ ก็ก็เอาเท่าที่ใดเอาเท่าที่มีนะครับเนาะ บุญเฮามีเฮาก็จังใดนะครับ ทำบุญไว้บ่เสียหลายเด้อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์มาบอกสาธุลุง ก็ลุงก็อยากให้มันเข้านะครับเต็มเต็มสามโตมื้อนี้ก็เกือบสามโตแตกไปแล้วก็มีเนาะครับเนาะ อืมผู้ใดโตดก็มีผู้ใดสองโตก็มีเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นวันพระนะครับคงจะเข้านะครับพรุ่งนี้ลุงขอพรแล้วก็วอนพี่น้องนะครับเข้ามาติดตามมาชมนะครับ ก็ฝาก เข้าไปดูคลิป ขันน้ำมนต์หยดน้ำตาเทียนนะครับพี่น้องก็ลงให้แล้ว ก่อนหน้านะครับพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิปสองของลุงของเก่านะครับ มีเพจเดียวลุงของเก่าสามชัยก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกคนเลยนะครับขอวิงวอนท่านด้วยนะครับพี่น้องผู้เข้ามาใหม่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ให้เข้ามาย้อนดูกันเอานะครับว่าเข้าไม่เข้าก็ใช้ดุลพินิจเอานะครับเพราะว่าลุงไม่การันตีว่าจะเข้าทุกวันนะครับเมื่อวันเข้าก็เข้าเมื่อวานนี้ก็สามนอยเลยนะครับพี่น้อง อ่าถ้าเข้าก็คือเข้านะครับเนาะสูตรก็คือสูตรแหละครับพี่น้อง ต่อไปลุงก็จะได้ลงสูตรให้นะครับเนาะอีก ต่อไปนะครับในมืออื่นนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ <coughs> จนกว่าจะถึงวันหวยออกวันที่สิบหกนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะเป็นวันที่หก พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดต่อไปนะครับพี่น้องนะ ก็ เข่าก็คือเข่านะครับเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะลุงก็ขอฝากไว้ด้วยครับ ต้องอดตาหลับกับตานอนจนดึกป่านนี้ยังไม่แน่นอนพี่น้องก็บางคนก็นอนหลับไปแล้วนะครับ บางคนก็บ่ทันนอนนะครับเนาะก็รอเบิ่งลุงว่าลุงสิบอกหยังนอ ให้พรได้ดีบ่นะครับก็ขอเบิ่งวอนนะครับพี่น้องขอ ฝากไปด้วยนะครับ ถึงลุงจะไม่ ได้ไม่ดีไม่รวยไม่เป็นไรนะครับแต่ลุงขอทำบุญไว้ก่อนนะครับ บุญเท่านั้นที่ค้ำชูลุงนะครับถึงจะอยู่ได้นะครับพี่น้องก็ ถ้าไม่มีพี่น้องลุงก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องก็มารับชมก็โปรดใช้วิจารณญาณ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับคนไทยเหมือนกันนะครับคนอีสานคือกันนะครับคนนะครับลุงกับคนพี่น้องกับคนเนาะ อืมคนนี่มันมีหลายอย่างนะครับคำว่าคน นะครับบ่มีที่สิ้นสุดดอกพี่น้องคน บางคนดีบางคนชั่วบางคนมั่วบางคนพาล บางคนเกลียดบางคนค้าน มันมีหลายครับคำว่าคนบ่มี ก็ดังที่ ท่านว่าไว้นะครับเนาะก็เคยได้ยินสุภาษิตของเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ ที่เพิ่นบอกไว้ว่า ถึงคนร้อยคนนี่ พันคนจะว่าเฮาดีก็บ่ทอพี่ทอน้องว่าเฮาดีผู้ดึง นะครับสายเลือดมันจะข้นกว่าน้ำอยู่เนาะพี่น้อง ถึงสิสร้างกันปานใดก็ ยังฮักกันคือเก่านะครับเนาะคนไทยคือกันไทยเฮา เบิ่งรถครับหน้าตาลุงกะ ทรุดโทรมลงอยู่ครับแต่ว่าก็มีกำลังใจพี่น้องเข้ามา ให้กำลังใจเนาะก็ ลุงก็อยู่ต่อได้นะครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์ทาง YouTube เพิ่นก็ได้ย่องนะครับเนาะ แต่ละคลิปว่าลุงนี่เฮ็ดได้ดีอ่าลุงก็ขอฝากวิงวอนพี่น้องเนาะ ให้มันได้คือเก่าไปตลอดนะครับเนาะถึงลุงจะไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรนะครับแค่ขอให้พี่น้องติดตามลุงไว้ก็แล้วกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้เพื่อเป็นแนวทาง อ่าบ่ให้งมง่ายนะครับเด้อด้วยความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ บ่ได้ร่วมนะครับ ด้วยความเชื่อนะครับด้วยความหักความหอมกันพี่น้อง มีหยังก็บอกความดีสู่กันฟังนะครับเนาะก็บ่ได้ต้องบอกความร้ายความ หยังต่อกันนะครับพี่น้องลุงก็เป็นคนจังซี่แหละครับพี่น้องจังพี่น้องเห็นนะผู้อยากไปอยากมาหาลุงก็ มาได้นะครับที่บ้านลุง ลุงบ่เคยได้ไปรังเกียจผู้ใดทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถึงใครจะเกลียดเราก็เก็บไว้ในใจหนา มันไม่หนักเหมือนว่าใส่บาแบกหามนะครับพี่น้องอืมบ่ได้ตีได้ฆ่าบ่ได้ด่าพ่อล่อแม่ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ลุงก็บ่ได้ถือนะครับสำคำ บางคนก็คอมเมนต์ว่าขี้คุยนะครับเนาะ ลุงบ่ได้คุยบ่ได้โม้หรอกครับพี่น้องมือมันเข้าก็เข้าอีหลีลุงบ่เคยเว้าดอก แต่ว่าคนมาดูเขาสันนิษฐานเองนะครับเนาะ พวกที่เข้ามาชมนะครับ คนดีมีดีอยู่ที่ตัวนะครับไม่ใช่ว่าให้คนอื่นว่าตัวเองดี นะถึงจะดี มันบ่แม่นจังซั่นนะครับบางเที่ยบางที่ก็บ่ได้เหมือนที่เห็นเห็นก็บ่ได้เหมือนที่คิดนะครับ คิดว่าใช่ยังไม่ก็มีนะครับพี่น้องมันเป็นคำกลับกันอยู่เนาะ ลุงก็พอรู้ พอเรียนมาพอสมควรอยู่ครับอายุกับปูนนี่แล้วเนาะ ก็พอที่หูจักภาษีและภาษาอยู่แล้วครับพี่น้อง สิ่งใดที่ผิดพลาดพังไปขอ ประทานอภัยพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ สำหรับลุงก็ เว้าสู่พี่น้องฟังนั่นแหละครับว่า ที่ไปที่มาของสูตรของตัวเลขมันเป็นจังใดต่อไปก็ลุงก็จะได้ลงให้อีก คือจะเป็นสูตรของหวยวันที่สิบหกนะครับ จะเป็น สูตรพารวยแล้วก็ สูตรล่างอย่างเดียวนะครับสูตรดั้งเดิมนะครับก็ยังอยู่คงเดิมเหมือนเดิมนะครับใส่สูตรเก่าไปตลอดนะครับเนาะ ก็จะลงให้พี่น้องนะครับจะแตกหรือไม่ในงวดนี้ก็ ไม่รู้นะครับลุงก็ไม่ใช่เทวดาลุงก็คนเดินดิน กินข้าวเหนียวปั้นกับปลาแดกบองวังแรงครับกับลวกผักพี่น้องเอ้ยแสบเป็นตาหนาย อืมแสบเป็นตาเสียชีวิตคือบรวานละ <laughs> เนาะ อืมลูกก็บ่เป็นคนเว้ามากปากหลายนะครับพี่น้องก็เว้าเล่นเว้านัวหัวมวนหยอกกันนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องผู้เข้ามาติดตามก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ศูนย์จุดห้า วิให้พี่น้องแคปเอานะครับเด้อกันเบิ่งบ่ทันก็รีเทิร์น กลับไปเบิ่งนะครับเนาะนี่ครับพี่น้องตัวเลขสำหรับมืออื่นนะครับเด้อ ซื้อให้หมดสามน้อยนะครับเด้อพี่น้องเอาเป็นน้อยๆไปนะครับเนาะ มักตัวใดก็เอามาใส่น้อยพิเศษหรือจะมาใส่น้อย ปกติหรือธรรมดาหรือวีพีก็ คัดเอานะครับซอยกันพิจารณานะครับลุงก็คือให้ไปแล้วนี่ก็ คือสูตรนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องขอมากก็คงจะได้ตัวนี้คือเก่านะครับ อ่าผู้ใดแคปไว้แล้วก็ซื้อตัวนี้ไปเลยนะครับเนาะอ่า ถ้าให้ดีไม่มีกลับนะครับพี่น้อง ถ้าให้ดีก็กลับด้วยนะครับพี่น้องไปกลับก็ได้นะครับแต่ละสูตรแต่ละน้อยนะครับหาเป็นยังบุญอีกต่อไปในมือนี้นะครับสำหรับมือนี้ลุงขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชม ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับพี่น้องสาธุ สวัสดีครับ นอนหลับฝันดี นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชดโชคให้จะมาผ่านมันให้จะมาตองค้นเป็นของประกันได้ทุกสิ่งอย่างขอให้รู้ลอยใดดังใจเจ้าที่ประสงค์ด้วยเถิดสาธุ